บทสาธยายธรรม เรื่องกินททสูตร เมื่อธรรมทานคือที่สุดแห่งการให้ทั้งปวง ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาถวรรค เทวตาสังยุต อาทิตตวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเห็นแจ้ง ในการให้ทานอันประเสริฐทุกท่าน ในวาระนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นบทสนทนาอันลึกซึ้ง ระหว่างพระบรมศาสดากับเทวดา มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นการจำแนกแจกแจง ถึงผลของการให้ทานในรูปแบบต่างๆ และได้ทรงชี้ให้เห็นถึงการให้ที่ประเสริฐและยอดเยี่ยมที่สุด ซึ่งอยู่เหนือกว่าวัตถุทานทั้งปวง พระสูตรนี้มีชื่อว่า กินททสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า กินททสูตร เป็นภาษาบาลี คำว่า กินคโท แปลว่า ให้อะไรหนอ เมื่อรวมกันแล้ว กินททสูตรจึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยคำถามที่ว่า ให้อะไรหนอ หัวใจของพระสูตรนี้คือการจัดลำดับความประเสริฐของการให้ทาน โดยเริ่มต้นจากการให้อามิสทาน หรือวัตถุทานต่างๆ และปิดท้ายด้วยการให้ที่ประเสริฐที่สุด คือธรรมทาน อันเป็นการให้อมตะ คือพระนิพพาน และได้ทรงยกย่องให้การให้ที่อยู่อาศัย หรืออุปัสยะ เป็นดั่งการให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะที่อยู่อาศัยนั้นเป็นบ่อเกิดของคุณประโยชน์ทั้งปวง เรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นขึ้นณพระวิหารเชตวัน ในราตรีอันสงบสงัด ได้มีเทวดาตนหนึ่งปรากฏกายขึ้นด้วยรัศมีอันรุ่งเรือง ส่องสว่างไปทั่วทั้งพระเชตวัน จากนั้นจึงได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วยืนอยู่ณที่อันสมควร และได้ทูลกล่าวคาถาขึ้นว่า บุคคลให้อะไรชื่อว่าให้กำลัง ให้อะไรชื่อว่าให้วรรณะ ให้อะไรชื่อว่าให้ความสุข ให้อะไรชื่อว่าให้จักษุ และใครหนอ ชื่อว่าเป็นผู้ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ข้าพระองค์ทูลถามแล้ว ขอพระองค์ตรัสบอกเถิด เมื่อพระผู้มีพระภาคได้ทรงสดับแล้ว จึงได้ตรัสคาถาตอบว่า ผู้ให้อาหารชื่อว่าให้กำลัง ผู้ให้ผ้าชื่อว่าให้วรรณะ ผู้ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข ผู้ให้ประทีปชื่อว่าให้จักษุ และผู้ใดให้ที่อยู่อาศัย ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ส่วนผู้ใดพร่ำสอนธรรม ผู้นั้นชื่อว่าให้อมตะ พระดำรัสของพระองค์นั้น เป็นการไขความกระจ่างอย่างสมบูรณ์พร้อม ซึ่งพระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความไว้อย่างละเอียดละออว่า ผู้ให้อาหารชื่อว่าให้กำลัง เพราะแม้คนที่มีกำลังมากเพียงใด หากอดอาหารเพียง 2-3 มื้อ ก็ย่อมหมดแรง แต่เมื่อได้บริโภคอาหารแล้ว แม้คนอ่อนแอก็กลับมีกำลังขึ้นมาได้ ผู้ให้ผ้าชื่อว่าให้วรรณะ เพราะแม้คนที่มีรูปงามเพียงใด หากสวมใส่เสื้อผ้าที่ขาดรุ่งริ่ง ก็ย่อมดูไม่น่ามอง แต่เมื่อได้นุ่งห่มผ้าที่สะอาดงดงามก็ย่อมดูผ่องใส ราวกับเทพบุตร ผู้ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข พระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความคำว่ายานในที่นี้สำหรับสมณะว่าไม่ได้หมายถึงช้างม้าหรือรถ แต่หมายถึงร่ม รองเท้า ไม้เท้า หรือการทำทางให้สะดวก การสร้างสะพาน หรือการจัดหาเรือข้ามฟาก ซึ่งล้วนนำมาซึ่งความสะดวกสบายในการเดินทาง ผู้ให้ประทีปชื่อว่าให้จักษุ เพราะในที่มืด แม้คนตาดีก็มองไม่เห็น การให้แสงสว่างจึงเปรียบเหมือนการให้ดวงตา และมีอานิสงส์ให้ได้ทิพยจักษุเหมือนดังท่านพระอนุรุทธะ ส่วนการให้ที่พิเศษยิ่งขึ้นไปอีก2ประการคือ ผู้ใดให้ที่อยู่อาศัย ผู้นั้นชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายไว้อย่างน่าประทับใจว่า ที่อยู่อาศัยนั้นเป็นบ่อเกิดของคุณประโยชน์ทั้งปวง ภิกษุที่กลับมาจากบิณฑบาตมาอย่างเหน็ดเหนื่อย แม้จะไม่ได้ฉันอาหาร แต่เมื่อได้ส่งน้ำแกลนแล้วเข้าไปพักผ่อนในเสนาสนะที่สงบเพียงครู่เดียว ก็ย่อมกลับมีกำลังวังชาขึ้นมาได้ ผิวพรรณที่หมองคล้ำด้วยแดดลม ก็ย่อมกลับผ่องใสขึ้น จิตใจที่เป็นทุกข์กังวลจากพยันตรายภายนอกก็จะสงบลง และเมื่อได้นั่งสมาธิเจริญกรรมฐานในที่อันสงบนั้น ก็ย่อมเกิดทั้งสุขอันเกิดจากธรรมปีติ และสุขอันเกิดจากอุปสมะ และดวงตาที่พร่ามัวก็จะกลับแจ่มใสขึ้น ด้วยเหตุนี้เอง การให้ที่อยู่อาศัยจึงเปรียบประดุจการให้ทุกสิ่งทุกอย่าง และที่สุดแห่งการให้คือ ผู้ใดพร่ำสอนธรรม ผู้นั้นชื่อว่าให้อมตะ เพราะธรรมทานนั้นคือการมอบหนทางสู่พระนิพพานอันเป็นอมตะ ซึ่งเป็นการให้ที่ประเสริฐที่สุด ยอดเยี่ยมที่สุด และไม่มีทานอื่นใดจะยิ่งกว่า ดังพระพุทธพจน์ที่ว่า สัพพทานังธรรมทานังชินานติ การให้ธรรมย่อมชนะการให้ทั้งปวง การให้ที่อยู่อาศัยนั้นอาจเปรียบได้กับการมอบบ้านที่ปลอดภัยและอบอุ่น ให้แก่ผู้ที่กำลังเผชิญกับพายุฝนอยู่ภายนอก บ้านหลังนั้นไม่เพียงแต่จะให้ที่กำบังเท่านั้น แต่ยังให้ความอบอุ่น ความปลอดภัย และเป็นที่ที่เขาสามารถพักฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ ให้กลับมาแข็งแรงได้อีกครั้ง ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ การสอนให้เราเห็นคุณค่าของการให้ทานในรูปแบบต่างๆ ขอให้เราจงเป็นผู้มีปัญญาในการให้ ไม่ว่าจะเป็นการให้อาหาร เสื้อผ้า หรือที่อยู่อาศัยตามกำลังที่เรามี แต่ที่สำคัญที่สุด ขอให้เราจงอย่าได้ละเลยการให้ธรรม ซึ่งเป็นทานอันประเสริฐที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการกล่าวธรรม การสนทนาธรรม การแนะนำกรรมฐาน หรือแม้แต่การช่วยเผยแพร่พระธรรมคำสอนให้กว้างไกลออกไป เพราะการให้ธรรมนี้เอง คือการมอบอมตะ หรือหนทางแห่งความไม่ตาย ให้แก่เพื่อนมนุษย์ ซึ่งเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีประมาณ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้